เป็นโอกาส โอกาสยังไงเอาวิกฤตเป็นโอกาสให้คนทั้งโลกนี่ โดยเฉพาะ ยกเฉพาะประเทศไทยก็ได้เพราะประเทศไทยมีพุทธศาสนาเป็นพื้นฐานนะ เกิดปัญหาโรคระบาดโควิด -19 เอากรรมฐานเข้ามาแก้ กรรมฐานในทางพระพุทธศาสนาคืออะไร ก็คือสติปัฏฐานทั้งสี่ สติปัฏฐานทั้งสี่ กายานุปัสสนาสติปัฏฐานเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน พิจารณามีสติทุกเมื่อในอิริยาบถทั้งสี่ยืนเดินนั่งนอนอิริยาบถใหญ่ แล้วก็ให้มีสำรวม มีการสำรวม อายตนะภายนอกกับอายตนะภายในอายตนะภายนอกตา เราก็ต้องดู โดยใช้ปัญญาเป็นพื้นฐานพิจารณา หู ฟัง หูก็ต้องไว้หูกันมีทั้งข่าวปลอมข่าวเท็จข่าวจริงข่าวอะไรโอ้โหคนกันเหมือนยุคนี้มัน เป็นยุคที่จะต้องใช้วิจารณญาณ จมูกกลิ่นนี่มาเลยอากาศโควิดมันมาตามอากาศปัจจุบันนี้ จมูกเราก็ต้อง safety ให้กับจมูก ดูโดยการพิจารณาสูดกินหรือว่าพิจารณา ปิด ก็คือทำความสะอาดให้ กับร่างกายของตนเองโดยการใช้ แมสปิดจมูก รสปากเราหรือลิ้นเราก็ไม่ซ้ำซ้อน เพราะว่าไม่ซ้ำซ้อนดูว่าอะไรก็กินไปหมดกินไม่เรียก กินอย่างพระก็ต้องกินอย่างมีกรรมฐานโดยเฉพาะกินอะไรต้องเรียกดูว่ามันสะอาดหรือไม่สะอาด safety ให้ตนเองหรือไม่ โดยเฉพาะต้องใช้ช้อนกลาง ช้อนกลางก็รู้ไม่ได้ตอนนี้ก็ต้องใช้ภาษาโคราชก็ใช้ช้อนคูช้อนใครช้อนมันหรือช้อนเรานั่นแหละ ใช้ต่างหากถ้วยของตนเองก็ต้องต่างหากอันนี้คือเราสำรวมทางลิ้น สำรวมโดยเฉพาะ สุดท้ายเนี่ยสำรวมทางใจ ใจเราก็ต้อง มีธรรมะ เราจะรอดได้เพราะการมีธรรมะ โดยการสำรวมอายตนะภายนอก แล้วก็อายตนะภายใน อายตนะภายนอกก็ อายตนะภายในตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราเนี่ย เป็นที่ตั้งให้มีสติทุกเมื่อ เมื่ออายตนะภายนอกมากระทบเข้ากับอายตนะภายในรูป เราก็ไม่ติดรูปสักว่าเห็นแต่รูปพิจารณาวิเคราะห์วิจัยวิจารณ์เพื่อให้เห็นธรรม เห็นธรรมก็คือการเข้าใจใน สิ่งนั้น รูปรส เราก็ฉัน ภาษา คนภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่ากินภาษาพระเขาเรียกว่าฉัน ปากเราก็ต้องมีสติปากลิ้นเรากินอาหารที่สะอาด สะอาด ลด ลิ้นลด เสียง แล้วก็ฟังเสียงฟังหูไว้หูโลกปัจจุบันนี้มันวุ่นวายสับสนเพราะเราไม่ได้กรอง ข่าวที่ไม่ได้กรองมันก็ทำให้สังคมวุ่นวายบางทีก็ เป็นข่าวปลอมกันมา ฟังหูไว้หูอย่าตื่นเต้นอย่าตื่นตูมแต่จงตื่นตัว อันนี้เสียงรถเป็นเสียงสัมผัส สัมผัสนี่แหละตัวดี ที่จะนำเชื้อโควิดมาเข้าสู่ร่างกายดังนั้น หลีกเลี่ยงการสัมผัส หรือการกระทบแม้แต่ร่างกายของเรามือของเราไปสัมผัสกับ ภาชนะหรือเพื่อนพ้องน้องพี่ทั้งหลาย คนดีทั้งหลายก็ให้เราสำรวมไว้ในช่วงนี้ก็ทิ้งช่วงห่างระยะ คุยกันก็อย่าคุยกันใกล้จนเกินไป ห่างกันพอดีโดยเอาวิกฤตเป็นโอกาสในการปฏิบัติธรรม โดยเฉพาะเรื่องของใจใจธรรมะ ใจนี่ก็ต้องมีธรรมะในช่วงนี้เป็นช่วงที่ทุกคนต้องการกำลังใจ กำลังใจมาจากไหนที่ดีกำลังใจต้องมาจากธรรมะ เติมธรรมะให้ชีวิตพิชิตโลกดับทุกโศกดับกิเลสยาถลังดับโลภโกรธหลงจงมันจำยึดพระธรรมพระศาสดาเป็นยาใจจึงขอบอกว่า เอาธรรมะแก้ไขปัญหาวิกฤต ธรรมะคืออะไรกรรมฐานนั่นเองขอเจริญพร